แม่แม่เจ้าก็ไปบ่ไปเฮ็ดเวียกหยังเนาะ
ไปขุดมัน
ไปขุดมัน
โดย
โอ้ไปขุดมันพี่น้องเลยเนาะไปแต่เช้าพุ่นบ่
โดย
โอ
ไปต้อนห้าโมง
อ๋อหาโมงเช้าเนาะไกลบ่ค่ำบ่เพิ่นมา
โดยประมาณหกโมงนี่มา
อ๋อขี่รถไปบ่รถจักรบ่
รถซาเล้ง
รถซาเล้งไป กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อ่าคือเก่าอีกเด้อพี่น้องเนาะเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นนั่นแหละพี่น้องนี่เนาะอ่าบ่ฮู้ว่าอ่าแม่น้องเพชรเพิ่นอยู่บ่มื้อนี้พี่น้องกันเนาะอ่าคือสิอยู่แต่ลูกเพิ่นบ่พี่น้อง
เป็นมือกล้องก่อนเนาะ
โดยโดยเนาะอืมมื้อนี้
ถึกแล้วบ่
เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะพี่น้องกันเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่แซนเพิ่นอ่าได้สั่งไม้พี่น้องกันเนาะอ่ามาให้แม่น้องเพชรเพิ่นอ่าอ่าไม้อ่าหน้าอ่าหน้า10 12บ่พี่น้องเลยเนาะอ่ามาเฮ็ดเรื่องห้องนงห้องน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องกันเนาะอ่าอ่าบ่าวบุญเผยก็เป็นมือกล้องให้ทั้งอ่าบ่แซนแน่บ่าวบุญเผยแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่าซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็แดดแห้งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย รถเพิ่นก็มาส่งพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
ว่าเนาะก็มื้อนี้ก็ลงมาเพื่อนไปน้องน้ำเพชรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยกราบสบายดีเด้อเนาะเพื่อนพี่น้องเบิดทุกคนกดน้ำไม้ก่อนพี่น้องเลย
อ่า โดยโดยโดยอ่า
อันนี้เสร็จหนึงก็ได้บ่แจน
สบายดีใช่ไหมพี่ท่องเนาะ
โดยโดย
เสร็จหนึงเลยนี่
มันว่าวัดนี่มันลาดกลัวมันได้มาได้เนาะ
โอ้มีแต่ไมาย่างเลยเนาะ
แพ้อยู่แพ้อยู่มาได้เพราะไม่ไม่ไม่ดีเด้ไม่ย่าง
เน็ตเน็ตดีเนาะบ่แสนเนาะ
มันเป็นไม้ย่างเลยเนาะ
กำลังแดดคักเนาะบ่เผย
อืม แมนแมนแดดพี่น้องเอ้ยแดดเอ้าแบบคือฝนสิตกเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตกแล้วนี่ลงไป
แต่ว่าฮอดได้บ่บุญเผย
อากาศร้อนเอ้าขนาด
ฮอดบ่
แจ้งแจ้งมาแล้ว
เพิ่นโทรลงมาบอก
โอ
ฮอด
ลงมาบอกบ่
้
เพิ่นโทรมาบอกเมื่อกี้นี่บ่แสนเอ้ยฮอดอยู่เซโนเพิ่นว่าแต่บ้านพินบ่ฮอดเด้อเพิ่นว่า
บ่ อืม เออโดย
สบายดีมาจิต
เออ
โอ้ยสบายดีเนาะอาทิตย์เออ
และบาต้าจะได้ไม่เข็ดกันที่ไหน
งามแต่เส้นเท่าไรเนี่ย
บ่ตาอย่าเป็นหยังบ่ตา
ขอบใจว่ะ
โอ้ตกไก่พระ
นี่ไม่ที่เป็ดเนาะไม่ที่เป็ดนี่ก็เนื้อดีเนาะ
แมน
งามเนาะไม่
มันเล็กได้เฉพาะเช่นนึงได้
ตัวตัวนี้นั่นเป็นแสนเก้าตัวน้อย
เล็กกับแมนบ่เช่น
สองสอง
อ๋อ
เป็นเท้าพี่เนาะ
เด็กน้อยๆเห็นบ่อ๋ เส้นแสนสาว
หนักอยู่เด้เนาะบ่เผยเนาะ
ตัวใหญ่นะมันกระตกอยู่แสนหก
อ่าโจ้แสนหก
มันหนาเด้
อ่า
ตัวบางนะบ่เอา
แม่นี่ตัวนานี่
มันหนา
แม่นแม่นอืม
เบิดแล้วบ่บัดนี้
สิเบิดแล้วเนาะ
เออขาย
โอ้โดย
เรียบร้อยเนาะ
อะขอมกขอบใจเพิ่นพี่น้องเลยเนาะอ่าเพิ่นมาส่งให้
เอ้ยทำกับได้บ่เสียใจแล้วบ่
เออ
จ่ายเบิดแล้วบ่
เอออะขอบใจเด้อพอเด้อใจขอบใจขอบใจ
เคยเบิ่งบ่นิอ่านิทานอ่าตาบอดเด้
บายบายเด้อบ่ต้าเด้อบายบาย
เอ่อไปเลยว่ะอ้ายไปเลย
โอ
อ่าขอบ้ใจหลายแล้วเด้อโดย
ว่ายสิงโต
เออโดยโดย
โดยโดย
ลงมาไปที่ห้อยพี่น้องเลย
เวียดเนาะขอบใจบ่เวียด
เพิ่น อ่าเอาค่าแก้มาให้สองแสนพี่น้อย
สองแสนบ่
จ้างเพิ่นต่างหากได้นี่น่ะ
อ๋อ
แม่สองแสน
ขาแก้ไหม
เพราะว่าเพราะว่ารถเพิ่นแก้มาไล่นะ
โดย
อืมอันนี้ไม้จักเม็ดเนี่ย
ค่า สี่เมตรเบิดเลย
สี่เมตรไปเลย
โอ้สี่เมตร
แม่สี่เมตร มันมีหน้าสิบสองแล้วก็ไม้สี่แปดเอามาเฮ็ด
อืม ขันคนทำนี่ยังเหือแตกไปเนาะ
นั่นมานั่นมามีแต่ว่าสิพากันคนไปพุ่นแล้วบ่บ่ไหวนี่
โอ้ไว้นี่มันจะมันเฮียกลางคืน
ไว้ไว้นี่
แมนแมน
แม่นพูดแล้วเอาไปไว้พุ่นแล้ว
แม่นแม่น
นี่เขาเอาลงมา
โดยโดย
มารอบนี้จับอัน
ไว้สินะ
แมน
มาให้ทางทีมงานเราเปลี่ยนกันบัดนี้เนาะ
อันนี้ให้บัดนี้เออเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันบอกเฮ้ย
เออโดยโดย อ่า
เอามาเผยมา
โอ้บ่าวเคยเพิ่นบ่อยาก
เออเอาได้ยังเปลี่ยนกันใหม่ก็ได้เนาะได้ยังเปลี่ยนกันใหม่อีก
เออเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
โดยโดย
บัดนี้
เพราะว่า
เอาคือเอาลายเสร็จแท้น่ะ
อ่า
เอาเอาบาเดียวแล้วบ่
เอาไปไว้เบื้องนั้นก็ได้ว่าเผยทั้งใกล้เสาผู้เอาบ่ผู้ทั้งผู้
นี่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 ไปป้องนี่มันมันมันสบาย
ไอ้พวกนี้ เอาไว้ใกล้เสาพุ่นเด้อ
เออ
เออเอาพี่น้องเอ้ย
ป้องนี่แหละมันสบายกว่าบ่จิตมันนะบ่ได้ดอกเจ้านั่นมือเดียวบ่ได้
โอ้โอเค หาในห้องว่าบ่เผยฮะอ่าไม่ก็ได้อมอมไม่น้องมันเพชรพี่นี่เนาะ
บ่แสนหามาให้บ่กี่
แม่ลืมเลยแหละพี่น้องเจ้าบ่ได้บอกหยังบ่ล่ะกินนี่บ่ได้บอกหยังบ่เออ
ว่าโอ้บ่าวแสนก็มีแต่พอแสนมีแต่ซื้อขนมให้กินว่าซั่น เป็นวัดเด้ว่าซั่น
โดยเนาะเอาเอาไม้น้ำน้องน้ำเพชรมาให้เอาแสนชื่อเนาะเดี๋ยวนึงเดี๋ยวจังสิให้น้องเพิ่นใหม่อ่าสิให้น้องเพิ่นขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะน้องน้ำเพชรขอบบุญขอบคุณเป็นได้อล่ะเด้อเออ
มาแล้วคนเนาะพี่น้องเนาะ
โดยขึ้นมาได้ก่อน
น้องน้ำเพชรสบายดีน้องน้ำเพชรเออสบายดี
อ่า
ไปยังนะฮะ
บอกว่ากินนี่นะ
คักแน่บ่มเจ้าโปโตสายลุยอีหลีนี่พอเผยแล้วกำลังไปขุดมันมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ย <laughs> เกินเจ้าก็ได้
แรกนี่แหละเจ้ายาย
พอเวียนนี่โหดเกินแล้วพอเวียนนี่เด้อกระจงไว้ว่าจิตน้ำแหน่เจ้ากะ
เนาะ
ว่าจิตยังมันอยู่จักเช่นได้น่ะ
จงไว้ให้บ่จิตเนี่ย
แม่น <laughs> จงไว้ว่าจิตน้ำแหน่
อ๋อถูก
อีกบ่เพิ่น ตู้ไปเออ
โอเค โอ้ยพี่น้องไม่อย่างงามเลยเนาะ
เอาแน่หาเส้นหนึ่งเนาะถึงบ่ได้เส้นบ่
อืม
เบิดนี่ล้านกลัว
เส้น
มันต้องมีน็อตอีกแล้วสนเนาะพี่น้องเนาะนี่
โอ้ตรงนี้ใส่น็อตเด้
ใส่น็อตตัวนี้เนาะเออ
เท่าไรยังเท่าไรจงไม่ให้คิดได้จักเส้น
ไก่บาต้าจับกล้องไงโอ้บาต้ากับบ่ไหวคือกันพี่น้องเอ้ย
จงมาให้ว่าทิศสองเศษเนาะหาว่าทิศเลย
เอาสามได้บ่
ว่าทิศว่าอย่างไร
ปอโตนักกูบ่แสนเอาลงกินอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเอาทีละเอาทีละสองทีละสามเลยอันนี้เนาะ
อย่างไรมันเตะได้บ่เส้น
เออ
เอาแบบไว้เดียวเลย
เอาไวๆบ่ได้ไวๆเนาะ
โอ้ยแม่นละ
เก่งเก่งเก่งมีแต่คนกับกล้ามพุ่น
เออโตเอาช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เก่งแน่ว่าตามันเล่มาจะได้กินของดีอยู่
<laughs> โอ้ยเกี่ยวลีว่ามาแรกดิให้กินจังเด้อมาแรกกินแล้วพี่น้องเอ้ยอืม
อีกสองเส้นเนาะ
อีกสองเส้นเบิดเนาะ
เสร็จเบิดมาให้วันที่กันเนาะ
ไป แม่นเอามาเด้อเอามาเบิดเด้อเนาะ
มาหมดเลย
แม่น
ผู้นี้นี่ผู้นี้นี่เก่งไปกินนมเลยไปเก่งไปกินนมเลย
อากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยกินนี่วันนี้ก็ไปสามเส้นบัว
เอารอบสุดท้ายแล้วบัดนี้
อ๋อ
บอจิตกับไปเป็นมั่งแบะพุงแม่จับบนกลางมัน
โอเค
เพราะว่าทั้งนาสองคนนี่ฮักเก่งบ่จิตเด้
เออได้ไปแล้วเนาะ
เอาพอดีอ่า
ฮ้อนเลย
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
เอาไม้มาให้ทางพี่น้องในเพจเพิ่น
เอาเอาลงลงเนาะบ่เคยเนาะ
ได้แล้ว
โอเค
ได้แล้ว
ว้าย
ได้ไม่แล้ว
ปาตัวอ้าวขมุกขอบใจบาเบียดบ่าวบุญเผยเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ยอมาไว้ทางนี้เนาะ
ผมเข้าใจว่าแชร์เนาะเป็นมือกล้องไงพี่น้องเลย
โดยโดย โดยโอ้ยกินน้ำก่อนเนาะ
อ๋อ
พักก่อนน้ำ
เดี๋ยวน้ำเย็นเด้อใครอยากเด้อ
โดยโดยโดย
อ๋อน้ำเย็น
มีน้ำเย็นเฉยบ่บ่แซน
อืม
โอ้คักแล้ว
โอ้ย ขนาดตั้งเลยยังห้อนตรวจเลยฮะ
อ๋อหนังห่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า
โอ้พวกไก่เพิ่นว่า
ขอไก่เพิ่นเด้อพี่น้องมีไก่ด้วยเนาะอ๋อขอเชิญ
อ๋อ
ดินน้ำพี่น้องเลยอ่า
คืออยู่บ่นี่
โอ้คือได้เนาะ
คือว่าไง
อ๋อร่ำรวยร่ำรวยบ่แสนถึงเลขหกโตเด้
อ่าตัวสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ อืม
อ๋อ
แต่แต่ถืออยู่ห่างบ่ได้คอยซื้อเลขพี่น้องเอ้ย บ่ได้คอยว่าบ่คอยนะบ่ได้ซื้อเลย
พัน พันวานแล้วใช่ไหมท่านนะเจ้านกไม่ถือกับบ่ถือแล้ว
จมอยากถือก็บ่ถือแล้วเนาะ
จบถือเป็นไปยากแล้วทำ
เออ
จะ
อ่า
ว่า
เอามา
ต้อง
พากันเถียงกันเอ่อเรื่องเลข
เบียดเนาะ
อ๋ออยากกินกินกิน
อ๋อบ่แซนยินให้นี่เนาะเอาขอบมุก
กินกิน
อ๋อ
ขอบใจหลายๆซะให้ร่ำให้รวยเด้
ไม่สี่เมตรอ่า
อ
แต่เสานี่สามเมตรบ่บ่เสร็จ
สามมันมีสามครับสองห้า
ตัวตัวได้สองหาตัวนี้บ่
คุณทุกคน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวนี้สองหา
ตัวนี้สามเมตร
นี่ สามเมตรเลย
เพราะว่าเขาเอาสูงกว่าเด้
อืมแบบแบบอยู่ทุ่งมูเดิน
ถ้า เด้ออันว่าเด้อของน้ำทางหมดเชนคิดไปคิดมาก็อยากเปลี่ยนใจอยู่แล้วเพราะว่า
เปลี่ยนใจไป
มีทาง FC เพิ่นบอกย่านมัน ย่านเฮาเอาดินมาถมแล้วย่านมันชุดอะนะ
โอ้แต่
มันร้อยทั้งร้อยอยู่แล้วใช่มันบ่ดินแน่นบ่ดินหยังพุ่น
แต่ว่าก็ซะก่อนไปเบิ่งอยู่พุ่นน่ะกี้นี่นะพุ่นช่วงปลายๆพุ่นเฮามั่งหัวตัวนี้ออกนะเฮาขุดเฮาขุดหม่องท่อไว้น่ะได้อยู่ว่าตาย
อ่าหัวหัวสวนเพิ่นนี่บ่ว่าแซ่
แม่นเฮาขุดหม่องนี้หม่องหม่องนี้ค่อยนะขุดพอได้อันเอาท่อลงใช้แล้วก็นี่
โด
มองมองพักนะบ่
เฮา เฮือนของน้ำเฮาก็เฮ็ดอยู่อยู่หิมมันเลยก็ได้อยู่
นั่นแหละบอดบอตาเว่าตะกี้นะ
แต่ว่า
เออแต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดหม่องนี้นะหม่องจุดนี้เฮาบ่เฮ็ดเฮายับไปพุ่นอีกมันก็
แต่ว่าดึงดึง
เพราะว่า
โดยเนาะเอาเอาไปใกล้ต้นแดงเนาะบ่แสนเนาะ
สิไกลขึ้นอยู่ แม่น
อ๋อ
เพราะว่าที่ใดก็มัน
แม่นเอาไปกับต้นแดงพุ่นนะ
โดย
มันกระเทินได้เฮ็ดนอกเฮือนเลยเด้นะ
อ๋อขอบใจหลายๆ
น้อยน้อย
อ่าคือไปบ่าวแสนย่างมานำบ่าวต้านี่ไปไปให้
โอ้ น้ำเย็นพี่น้องเลย
เดี๋ยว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 สิให้เบิ่งนำกันเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้จะเป็นไม้
FC เพิ่นเบิ่งนำกันเฮาย่างมานี่
อืม
ไม้หน้า12ครับไม้48เนาะไม้ยางละห้าเซนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมาแล้วเนาะ
ก็ถือว่ายาว 4เมตร
อ่านี่พอแสนเพิ่น
4เมตร
อ่าได้สั่งไม้มาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจำนวนอยู่
ในเรื่องที่จริงแล้ว
อ่า
ในบอนนั่นเนาะ
ไม่ไม่ไม่หน้าสิบสิบหน้าสิบนี่
ว่ากันไว้พอพี่น้อง แต่ว่าแต่ก่อนนี่สิเป็นบอนนี่เนาะ
อ่าพอดีอยู่ห้าเซนพี่น้องห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอดีอยู่สิบเซนพี่น้องเนาะ
สินบ่บ่เพิ่น
สิบเซนพี่น้องเอ้ยเนาะไม้สี่แปดนี่ตกอยู่อ่าอย่างละห้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อนี่เพิ่นเอาดินมาแล้วเนาะรถหนึ่งบ่นี่นะ
ดินโอ้ข่อยเลยคิดว่าอ่าดินเพิ่นออกมาแต่อ่าในเด้บ่อันเผยโอ้ยเนาะเบิ่งผิดเนาะคิดว่าเป็นดินกองนั่นโอ้เพิ่นเอาเข้ามาอีกสอง
บ่แล้วเนาะ บ่เพิ่นเอามาใหม่เนาะ
สองรถเนาะ
สองรถบ่นี่
แม่นแม่นน่าจะเป็นสอง
คือหน่อยแท้เนาะอืมแม่น
อ๋อหัวสีไข่เพิ่นเนาะ
อ๋อหัวจะคายเพิ่นคักแท้พี่น้องนี่
อ่าบ่ได้มันก็บ่บ่แม่นว่าสิกินพื้นที่
เป็นยุ่มอยู่
แม่นก็แต๊บเลยเนาะ
อ่าบ่เสนว่า
อืม
บ่ก็เฮ็ดที่ก็ได้ว่าแต่เดี๋ยวมาเฮ็ดชุดที่เลยบ่เพื่อนของน้ำอยู่แจอยู่แจแล้วก็อันเอาชุดหายาวไปที่นะที่ก็ได้เนาะ
บ่นี่บ่
นี่ก็ได้แต่ว่าต้องได้เอาเอาต้นไม้นี่ออก
ยันบัดยามยาม
บ่ก็ได้
หมักเพชรพี่น้องหมักเพชร
ยามลบได้บ่เสน
มัน
บ้าวเพชรเพิ่นก็
มันก็เขียวอยู่นะเนาะ
คักอีหลีนี่
ยามลบยามแดงเนาะ
อืม
อย่างกับพวกแดงนี่บ่
แต่ว่าจากแต่ว่าจะตั้งอยู่พุ่นยังได้ได้บ่เสียได้
นั่นแหละก็คิดว่านะขุดอยู่พี่มาว่า
อ่า
ขุดอยู่บริเวณนี้พอมาใช้ไม้เลย
แม่
อันนี้
อ๋อ
บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่มันเบิ่งไว้แล้วก็
ในเอ่อถ้าข่อยคิดได้บ่เสนได้ป้าไว้หั่นในอ่ายามน้ำนี่แต่ว่ายันบ่อยู่
พี่น้องเอ้ย แม่นแม่นอย่ามันมีปัญหาตามมาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
พริกเพิ่นพี่น้องกันเนาะ
แม่นแหละ
อ๋อ
อ่าแม่นอยู่เนาะ
ดกแท้พี่น้องเอ้ยนี่
ว่าตอนยามมาฤดูแล้งพ่อพี่น้องเอ้ยมันก็อาจสิบ่เป็นหยังเนาะ
อืม
เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
เนาะก็
ปีนเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาส่งเนาะ
พากันมา
อืม
อ่า
ตัวเรื่องนี้เนาะ
ที่บอต้าเว่าเรียบร้อยที่นี่นะเรียบร้อยรถเถิกนะคือสิบ่มาเถิกให้ดอก
อ๋อ
เรียบร้อยยังบ่ตา
อ่ะตำดินให้อีกแล้วเนาะ
อ๋อที่ที่จริงนี่ อยากให้เพิ่นโยงมาพี่บ่คือว่าบ่มา
โอ้ผมว่าบ่ตอกให้ตำให้
จักได้ใดพี่น้องไอ้บ้านนี้ก็ได้ ถ้าสิเอาหมองนี่บัดยามดินมันสุดเนาะ
ยันเพิ่นตำให้พี่แล้วบ่ได้เลยเพิ่นตำมาแต่พุ่นเด้
บัดยามฟ้ายามฝน
ว่าแต่นี่ก็ยังยังชุดได้นี่นะ
ตำฮอดแต่บ่อนนี้
จุดแล้วนี่
ถ้าเบิ่งอยู่พี่ได้นี่นะอันนี้เห็นบ่นี่นี่มันชุดลงเห็นบ่นี่
เด้บน
เออ มันมันเป็นดินที่ว่ามันยังบ่อิ่มนะมันเป็นดินปีนี้เนาะ
อ่า ยังบีม
ชุดได้นี่พี่น้องเนาะห้อยแตก
แม่นมันต้องได้มาน้ำมักน้ำไว้
เริ่มมาโยกเลยเด้เนาะ นี่นะบ่เสียนเจ้าเนี่ยเบิ่งอ่าจากนี่ลงไปนี่นะ
โดน
แม่นชุดดีๆ
อืมสุดนะ
นั่งเบิ่งบ่จิ
ถ้าว่ามา
นั่งเบิ่งเพิ่นคุยกันเนาะถ้าว่า
เจ้าก็ออกความคิดความเห็นช่วยกันนะกูว่า
ถ้าถ้าว่าฝนตกแห้งกว่านี้นี่แห้ง
ให้ไปจิตออกความคิด
พี่น้องไอ้เนาะ
อืมว่าจักสิตัดสินใจ
ตัดสินใจยาก
ตอนนั้นตัดสินใจยากตอนแรกน่ะคุยกับช่างว่าสิเฮ็ดหม้องนี้อะนะ
ไปเลยเนาะจักสิเอาตัวใดดี อ๋อ
อืมเอาเอาจับมือนอนกันมือกายหน้าผากเบิ่งก่อน
คิดใหม่เนาะ
ถ้าแม่นว่าสิเฮาสิเว้าใหม่ว่าหรือว่ายันเพิ่นอ่าค่าสร้างนี่ผู้เขาว่าเพิ่นเอาค่าสร้างทำเก่า
อืม
โอ
น่าสิย้ายไปพุ่น้บัดนี้น่ะ
อ่าเนาะ
เดี๋ยวแม่น้องเพชรมาน่ะยังยังบ่พากันมาเพิ่นว่าเตอร์ดินกับบ่พาเพิ่นผมตัวนี้น่ะ
เออ
นี่ให้พูดน้อยๆเจ้าเฮียนนี่คุด
ปัญหาหลักที่ว่าง่ายนี่ก็อ่าเรื่องงบแน่เนาะบ่เสียเนาะ
คุดเด้อเจ้าเด้อ
แม่น
พี่น้องเนาะอ่าสบายดีน้องลาน้องน้ำเพชร
สบายดี
เออสบายดี อ่า น้องโจ๊กไปใช้จำมื้อนี้
ไป
ต้องปวดเราพี่น้องทั้งเรื่อย
เฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียก
ก็อยู่
โดย
โอ้นั่งลงล่ะ
เต้าแหละพี่น้องเลยก็ขออนุญาตเนาะถ้าว่าสิเอา
ไปเฮ็ดเวียก แม่แม่เจ้าก็ไปบ่
โดย
อ่า
โดย
ไปเฮ็ดเวียกหยังเนาะ
เกิดมาโดน
ไป
ไปหาเงิน
ขุดมัน
ไปขุดมัน
โดย
โอ้ไปขุดมันพี่น้องเลยเนาะ
แต่ว่า ไปบ่ได้เด้ ติดน้ำแม่นี่
ไปแต่เช้าพุ่นบ่
ให้เด้
โดย
โอ
ไป้ตอนห้าโมง
อ๋อหาโมงเช้าเนาะไกลบ่ค่ำบ่เพิ่นมา
โดยประมาณหกโมงนี่มา
อ๋อขี่รถไปบ่รถจักรบ่
รถซาเล้ง
รถซาเล้งไปอ๋อมื้อวานนี่ก็ไป
โดยบ่ได้ไปบ่ได้ไปพัก
อืม พัก
เอา
อ่ามื้ออื่นนี่คือไปโรงเรียนนะมื้ออื่นนี่เนาะ
ให้กระทั่งในตู้กัน
บ่ได้ไปอยู่เอาเนาะ
อยู่เอาน้อง
โดย
อ่าก็ขาดเรียนแน่เนาะ
แม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่ให้ไป
ให้ทำให้ไป อยู่เอาน้องก่อนเนาะ
แม่ท้องปานเนาะ
อืมโดยโดยโดย
ใส่แม่สอนเด้อ
อืมน้องเพชรบ่ได้ไปนะแม่เนาะ
โดย
อยู่เอาน้องพี่น้องเลยเนาะไปแต่น้องจกกับแม่เพิ่นอ่าเพิ่นก็อ่าแม่น้องเพชรเพิ่นก็บ่ได้อยู่พี่น้องเลยมื้อนี้ไปหารับจ้างกนมันหรือคือปลูกมันนี่แหละเนาะน้องเนาะ
โดย
อ๋อก็เห็นเพิ่นลงอ่าคลิปอยู่พี่น้องลงวิดีโออยู่พี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็อ่าไปหารับจ้างเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเอาเงินเอาหยังมาอ่าซื้อกินในครอบครัวเนี่ยพี่น้องเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่นส่งเรียนอืมบ่ไปก็ขาดเรียนแหล้วบัดนี้กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
กินข้าวกับ แกง
แกงหยัง
หมดแดงใส่บักบวบ
แกงหมูแดงแห้งบวบ
โดย
ปาตะแกงหมูแดงแห้งบวบพี่น้องเลยโดยโดยโดยอืม โดยโดยอืมข้างนอกเพิ่นไปใช้ซั่นน่ะ
ภูเขาไปคอกไก่ไปจับไก่หลิน
อืม มีไก่บ่หั่นน่ะ
อืม
มีไก่เนาะ
มันมีแปดตัวค่ะ มันตายตัวหนึ่ง
ตายตัวหนึงอ๋อ
มันยังเหลือเจ็ดตัว
โดยโดยโดย
เอาโอเคได้บ่นี่เด้อ
อืม
มันเต็งกันพอดีมันจะตาย
อ่าไก่ตัวใหญ่บ่
ไก่น้อย
ไก่น้อยบ่อ๋อซื้อมาบ่คือเพิ่นเอาให้บ่
โดย
ซื้อบ่
บ่ได้ซื้อเอาให้
เพิ่นเอาให้ อ๋อเพิ่นเอาให้บ่
โดย
โอ้มีไก่มาเลี้ยงอีกบัดนี้พี่น้องเนาะอืมคักแล้วพี่น้องเอ้ยมีไก่เนาะจังน้อยเพิ่นก็ได้ห้องน้ำเลยน้องๆเพชรเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเอาไม้เอาเสามาให้เพิ่นเป็นที่ห้อยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ได้มามื้อนี้ก็บ่พบมาทางแม่เพิ่นเพิ่นนะน้องเนาะอ่าเพิ่นไปรับจ้างรับบายพี่น้องเนาะโดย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 อืมผู้เพื่อนเพิ่นเฮ็ดใหม่ก็มีทางนกพี่น้องเลยเนาะผู้เฮ็ดทางเฮ็ดอะไรอืมคักแล้วฮะโอเคนะน้องหลาเด้ออ่าสู้ๆน้องพี่น้องเนาะโดยโดยสบายดีเด้อเนาะอ่าทางบ่าวขอตัวกลับก่อนนะบาทเลยเนาะอ่า <coughs> หมอหนึ่งหมอแกงเพิ่นกับพวกพี่น้องเลยอ่าเฮือนชานเพิ่นโอ้ห้องนอกห้องน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเขาเบิ่งทางในก่อนพี่น้องเลยอ๋อปูตากะโลงามอย่างดีเลยนี่ปูอ่าคักเลยพี่น้องเลยอืมดอกเฮือนอย่างดีคักคักๆอะก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อ่าทางบ่แสนเพิ่นก็ได้สั่งไม้อ่าที่ว่ามาเฮ็ดอ่าห้องนอกห้องน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่ามาให้เพิ่นอยู่จำนวนอ่า10เซนพี่น้องเนาะเป็นไม้อ่า48แน่หรือเป็นไม้หนาอ่า10หรือว่าหนา12แน่พี่น้องเนาะอ่าคือทั้งเสาทั้งหยังเพิ่นก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะอ่าดินเพิ่นก็เอามาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นแต่ยังบ่ได้ลั่นพี่น้องเนาะก็ยังปรึกษากันอยู่ว่าอ่าสิเอาหม้องเก่าบ่หรือว่าสิเอาอ่าอยู่หม้องใหม่บ่พี่น้องเนาะถ้าเอาอยู่หม้องเก่านะเวลาฝนตกฟ้าลมมาหรือว่าฝนตกแบบยามฝนนะพี่น้องเนาะยามมันสุดพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าเราได้ใช้ถมใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ฮู้เทื่อว่าสิเอาหม้องไหลพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องแบบอ่าติดตามกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผย Channel เนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่าวบุญกดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรงปีใหม่สงกรานต์นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรงคิดสิ่งใดขอให้ได้ อ่าดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะทำกิจการงานอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะเนาะไปทางใด <coughs> ไปทางใดเดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเนาะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเนาะเอาบ่าวบุญเผยหม้อนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อบ๊ายบาย。